สวัสดีครับ คลิป deck แวนการ์ดภาค V deck profile V Series ครับผม เราก็มาถึง deck ของพระเอกหล่อเท่ Royal Paladin นะครับ ก่อนจะรับชมก็ขอฝากไว้เหมือนเดิม ซองคลุม sleeve Aegis ครับผม อันนี้จะคลุมซองขนาดไว้ชวะนะครับ หรือซองโปเกมอนก็ได้ ซองเมจิกก็ได้อะไรอย่างนี้ สำหรับการ์ดขนาดมาตรฐาน ขนาดของ sleeve ก็จะเป็น หกสิบเก้าคูณเก้าสิบสี่ นะครับ มีหนึ่งกล่องมี แปดสิบ ซอง เป็นซองคลุมด้านนอก ตัวเนื้อซองก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะ สากๆ ด้านหน้าจะเป็นพลาสติกเรียบครับผม ถ้าเกิดว่า ซองคลุม ที่เป็นไซส์สำหรับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่ นี่ ก็จะพอดีอยู่ ประมาณนี้ ซอง ว่าเรามีอะไรเผื่อท่านทำแตก เผื่อลูกค้าทำแตกเยอะมาก อ่ะ โอเคครับ งั้น เรามาเริ่มคลิป พี่หล่อเท่กันดีกว่า อย่างแรกเลยตัวเริ่มครับ ไก่ครับผม เมื่อถูกไล่ทับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้ deck นี้เรียง trigger มาก่อน trigger ก็จะเป็นรูปแบบคีเจ็ดดอห้านะครับ ดอ พี จี สี่ใบ แล้วก็ดอปกติหนึ่งใบครับผม อ่า พี่ค่อนข้างชอบคีเจ็ดดอห้านะ เพราะว่า มือมันค่อนข้างหนาขึ้นนิดนึง คิว ซี ใส่เอ็มโพนาสี่ใบครับ แล้วก็ใส่หมา โฟกัลสามใบ มาที่ตัวเล่นครับผม มาลอนหนึ่งตัว มาลอนมีเทคบอกว่า แป๊บนึงนะครับ auto ช่อง rear ครับ once per turn เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณลงสนามในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ counter blast หนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบและ unit นี้บวกสามพัน อ่ะ ใส่ใบเดียวพอแล้ว อันนี้ เราใส่โมกาน่าสองใบครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard soul blast หนึ่งครับ unit นี้บวก สามพัน ตามเกรดของ vanguard จนจบการต่อสู้ ใส่มาสองใบเพราะอะไร เพราะในนี้มีอ่า X Carpet The Buster สองใบครับผม เผื่อจังหวะดีๆใช้ได้ Deck นี้ค่อนข้างจะใช้ soul เยอะ เราก็เลยใส่ ปอนเกามาสี่ตัวเลยครับ เป็น text เมื่อลงสนามถ้าว่า ในแนวตั้งเดียวกับ unit นี้มี unit อื่นอยู่ soul charge หนึ่งครับ ถ้าการ์ดที่ soul charge เป็น trigger unit บวกห้าพัน สี่ตัวเลยครับ เพราะว่าเราต้องทำ soul สู้ ใบต่อมาเป็น อันเลนครับผม เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่ง call การ์ดจากมือไม่เกินหนึ่งใบ ที่เกรดไม่เกิน vanguard ของคุณ ลงช่อง R ถ้าทำการ call ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วบวกสามพัน เทคคล้ายๆกับมารอนนะ เพียงแต่มารอนอ่ะยืนอยู่ในสนามได้เลย ใบต่อไปครับผมวิงเกา บอกว่าใน turn คุณบัสเตอร์เบดที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้บวกห้าพัน อันนี้ไว้ต่อต่อตูด van เฉยๆอ่าอันต่อไปครับผม เกรดสอง อ่าอันนี้เป็น พี อาร์ ครับผมกิลิก เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard โดยไม่ boost ครับผม soul blast หนึ่งเปลี่ยนแปลงพลัง unit นี้ให้เท่ากับ vanguard หนึ่งใบของคู่แข่ง เผื่อคู่แข่งติด trig นะครับ จนจบ turn แบบเขาลงติด trig ปุ๊บอ่าเราก็ตีไปไม่ boost ครับ ขอเท่ากัน ขอเท่ากัน อันต่อมา อากาเนะครับผมเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งค้นหาปอนเกาจากกองการ์ดของคุณไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง R จากนั้นสับกองการ์ดครับผม เทคที่สอง con ครับในก่อนต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost ด้วยเผ่าไฮบริดบวกสามพันตีสิบสามนั่นแหละ เพราะว่ามัน boost ด้วยปอนเกาอยู่แล้ว อันต่อมาใส่คนนี้ไว้ เพราะว่าถ้า vanguard ของคุณมีเกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้บวกสามพันบวกใน turn คู่แข่งด้วยนะ เพราะมันเป็น con แล้วมันไม่ได้บอกแค่ turn เรา มันจะยืนสิบสามนอก turn ได้ แต่ช่อง rear นะครับ แล้วก็ สุดยอดพระเอกหล่อเท่ของเรา Blaster Blade ครับผม ถ้าคุณมี rear guard สี่ใบหรือมากกว่า unit นี้บวกหนึ่ง cri ที่ช่อง van นะครับ ช่อง van ช่อง rear ก็จะเป็นเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul อ่า soul blast หนึ่งเลือก retire rear guard ในแถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบ ใส่สี่ครับผม อันนี้ สองอ่ามิดริลสองใบครับ เมื่อลงสนามจากมือ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งค้นหาเกรดสองไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง R สมมุติว่า เราเล่นก่อนเราลงเกรดหนึ่งไปเสร็จปุ๊บ เราโดนเขาตีมาได้ cri turn ต่อไปเราก็ ride Blaster Blade ช่อง van ลงมิดริลครับผม counter blast soul blast เรียกอากาเนะอากาเนะก็จะเรียกปอนเกาต่อแล้วก็จะจะได้ soul charge ซึ่งเราจะเสียการ์ดบนมือหนึ่งใบ แต่เราได้ rear guard ทั้งหมดสามใบอ่ะเราก็เติมลงมาใบหนึ่ง Blaster Blade ก็จะเป็นสอง cri ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่เราจะใส่ให้มันดูกว้างๆครับผม ตัวต่อมาพระเอกหล่อเท่จาก My Turn Z ครับผม เพิ่งออกมาแล้วก็โซเอาไปเรียบร้อยแล้ว X Carpet The Buster ครับผม เทค van อ่าช่อง van ครับผม เทคแรกเมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่งส่ง soul ทั้งหมดของคุณลงช่อง drop โดยเหลือ soul ไว้หนึ่งใบ ในขณะที่ unit นี้ทำการโจมตีจะโจมตี unit ทั้งหมดของคู่แข่ง เทคที่สองครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนำการ์ดบนมือสองใบเข้าสู่ soul retire unit นี้ ride Blaster Blade หนึ่งใบจากใน soul คุณในสภาพ stand ถ้าทำไม่สามารถทำการ ride ได้อ่าถ้าถ้าไม่สามารถทำการ ride ได้คุณจะแพ้เกมทันที ก็คือเรียก Blaster Blade มาถ้า Blaster Blade ไม่มาก็แพ้ครับผม ตัวต่อมาท่าสำรองครับผมท่าเบ่งกล้าม Soul Saver Dragon ครับ แอคช่อง van ครับ soul blast ห้า unit ของคุณหกใบได้รับ หมื่นห้าพัน ครับผม เทคที่สองครับ van เมื่อ unit นี้โจมตีสามารถ soul charge หนึ่งได้ใส่สามใบครับผม เพราะเราจะมีตัวเติม soul เราจะเล่นกับ soul เยอะ ตัวต่อมาเป็น Unfed Early ครับผม เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่ง call Blaster Blade จากมือหรือ soul ไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง R unit นั้นได้รับหมื่นหนึ่งจนจบ turn ถ้าทำการ call จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม ใส่ใบเดียว แล้วก็ วี อาร์ หล่อเท่ของเรา ราชาอัศวินอันเฟรดครับผม เทคเป็น act ครับ once per turn counter blast หนึ่งค้นหา Blaster Blade จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง R unit นั้นได้รับ power อ่าพลัง ห้าพัน จนจบ turn แล้วสับกองการ์ดครับผม เทคที่สอง con ช่อง van ครับ ใน turn คุณถ้าอ่าช่อง rear เรามี Blaster Blade อยู่ unit นี้บวกหมื่น deck นี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็เล่นไปตามสภาพเลยทำ soul ใช้ soul ต่างๆ นานา ก็เล่น ถ้าปิดก็จะมี X c a p e t กับ Soul Saver นะครับ แล้วถ้าเกิดจังหวะดีๆ เราเรารีบปิดได้เราก็รีบปิดได้เลย เพราะว่า deck นี้น่าจะหมดไว จากการที่ พยายามรีบจัดจัดโอเคครับผม งั้น deck Royal Paladin หล่อเท่ deck นี้ก็จะลาคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันขอฝากซองคุม sleeve Aegis ไว้ด้วย หนึ่งกล่อง สองร้อยห้าสิบ บาท มี แปดสิบ ซองครับผม ขนาด หกสิบเก้าคูณเก้าสิบสี่มิลลิเมตร คุมซองไว้ชวัตโอเคครับผม งั้นคลิปนี้สวัสดีครับ